สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงงานแล้วเนาะขึ้นไปโมไปทานแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ลงมาหับประทานอาหารเที่ยง นี่เอาอันนี้นะลงก่อนโอ้มีแกงหน่อไม้น้ำอายา
อย่าพาเอาไปเอาให้ใส่นี่ให้ร้านให้
คักคัก นี่นี่เอาแกงหน่อไม้ยับมาเนี่ยเอาอันนี้ไป เออ สาวดำกินอยู่อันนี้นะ
โอ้
เออเอาไปคุณ เอากับบัวกินคือกัน มีแต่พี่นางแล้วกิน
อันใด
โชกเล็ก
นะ
อ่ะ
เออไปนั่งกับเฮา
พี่นางกับเฮา
เอาในลงก่อนนะ
พอพอเปลี่ยนจะไปนั่งอยู่คนใดได้
โอ้ยยือเถิงหัวยากแนวกินน่ะเนาะพี่
เนี่ยไฟใหม่ก็
ไข่ใหม่บ่
ไฟใหม่อยากอายหน่อยจักหน่อย
มามา กินข้าวนำกันพี่น้อง
โอ้ย
คนก็หลายหลายคน
คือบ่ตากินเอง
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะแถมอีกอย่างบ้านบักใหญ่ ใหญ่ได้บ้านนาบ่อน
อย่าเยี่ยมตาข่อยเด้อเอา
โอ้ยตานะ
อ่ะ
หน่วยหน่วยใหญ่
แสบแห้งบ่
อย่าแนมตาข่อยเด้อ
<laughs> เบิ่งแม่แม่เจ็บตา
เราสิบอกให้ป้อน
เป็นยังก็เจ็บตาบ่นะ
แม่เจ็บตา
โอ้ให้ป้อน ยังอีน่ะ
เธอเธอต้มมันที่ให้แต่จานเออเพิ่นเอื้อปุ๊บ
อันนี้มางานแจกแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ยังก็บุญมาบ่ชื่อเรานะ ฮะแม่แม่ใหญ่บุญมาบ่ชื่อเรานะ คำมาหรือบุญมา แม่ใหญ่มาเนาะ
ลงมือเลยได้ดิ
อยู่หน้ามะเกลือพี่น้องอยู่คุ้มหน้ามะเกลือแต่ว่าบ้านนาบ่อเนาะ คนไปคนมาหลายขนาดเลย ขนาดตอนเที่ยงยังหลายตอนเช้าแห้งก็หลาย อือฮึ
อ้ายเอาข้าวมาในกล่องหนึ่ง
แอนนี่ก็หลบลบ
จะเนาะ ผิวขาวน่ะ เอาเบิ่งมันเอาผิว มันจะว่าลูกชายหลานแม่นบ่
อันนี้แล้วไปอยู่ในคลิป บวงจวน
ฮะ พวงหักแล้ว
กินยังกะอิ่มยังบ่คักยังเอาซื้อข้าวเหมามาหยำอยู่ มืดผ้ามืดพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิตกอีกแล้ว
ได้ตุ๊กขยะเพิ่นเลย
ไปปะ ได้ให้ยังลูก
ไปทำงานตรงไหนนะฟ้า
ล้างทงให้ป้าป้า โอ้พี่น้อง อีหล่าเป็นเวียกโอ้คือหนาหักแท้นี่ ล้างทงขนมให้ป้าป้าพอแล้วอย่าใส่น้ำลายไหล เขย่าก่อน อืม ป้าให้ใส่สไลด์ ทงขนมเอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้ไปสิเอาไปสานสะอาดพี่น้องเอ้ย พอ ถอกออกแล้วก็ล้าง ล้างน้ำอีกบัดนี้ โอเค
มันยังมีหรอก
พอแล้ว อ่าไม่พอกอีกอะไรอีก ของตัวเอง ยุ้มใบเหิงยุ้มใบอ่ะนะ บ่ต้องยุ้มเฮ็ด เขย่าเลยบัดนี้นะ เออเขย่าเลยบ่ต้องยุ้ม จับเนี่ยนี่ล่ะ จับเขย่าเนี่ยนี่ เออสองมือ สองมือจับเขย่า เออ โอเคบัดนี้ถอกออก ได้ให้ลูกสาวล้างให้เลย สามสี่น้ำพอเราล้าง
ขอบใจเด้อ
พื้มึงด้วยให้สาเจ้าทำได้ร้ายมันได้เลย นั่งวัดมือวัดเว้นเนี่ยนะที่กลัวเลย
ลองมาสามแล้ว
มาก็ได้ว่าหนึ่งเว้ย
ว่า ว่าเรือ ตัวนี้ก็ประมาณแปดสิบเซนมั้ง ตัวนี้ก็ประมาณเมตรกว่า
เป็นอย่างจะแง่แห่แห่แห่เลย
เป็นยัง ธรรมดา
ข้าก็เต็มใจ
ทั้งเหตุเวียกทั้งเมืองหนัง
มาราตัวจา โปรดสังหารข้าเถิด
อืม ตาน่ะเบิ่งโทรทัศน์มือ
ไม่ปักษีราช อย่าทำเช่นนั้น ท่านเป็นราชา และหน้าที่ของราชา คือต้องดูแลคนของตนเอง แต่ข้าดูแลคนของข้าไม่ได้ นี่มันก็ปีหนึ่งแล้ว ประชากรของข้า กำลังจะอดตาย ตอนนี้เหลือทางเลือกเพียงทางเดียว ไม่ ข้ายังอยู่ ประชากรของเจ้า
ใส่
จะไม่ต้องอดตายหรอก
แง่ยากแท้ คนดูคนขยันเนาะ บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดเด้อนี่ <laughs> สิเอาเงิน
หมด แล้วอะไรหมดแล้ว
สิเอาเงินนอนนาว่าซิ
ยันบ่ได้เอาเมื่อให้นั้น
มากินข้าเป็นอาหาร
มันสิฮอดเกี่ยวข้าว
หึ
ยัง ไปทิ้ง ทิ้งหยะ จะมาให้ สิมาเก็บยังเส้นผมโอ้ยมันสิเข้า
น้องบูมกำลังหนึ่งข้าวแต่ว่ามาส่องเบิ่งคนบ่เห็น จักหายไปไสเลยสงสัยเข้าห้องน้ำ อู้หนังเค็มป้าป้า ป้าป้าเฮ็ดหนังเค็มอู้ น่ากินจังเลย รถสาวจ่อยพี่น้องเอามาเปลี่ยนยาง แต่เมื่อวานนี่เนาะแล้วเลยแล้วแต่วานนี่ แต่ว่านางก็บ่ทันมาเอาเนาะเพิ่นบ่มีเวลามาเอา เพิ่นไปซอยงานพี่น้องซอยงานบุญ พู้นแหละอยู่บ้านนาบ่อ พังเบิ่งมื้อแลงนางสิเข้ามาบ่หรือแนวใด เคยถามว่าเปลี่ยนยางให้มีแต่ยางใน คันรอบหน้านี่ ทั้งยางนอกยางในยันบ่รอดว่าเคยถามว่า เพราะว่ายางนอกข้างนอกมันมีบ่อนอยาก อยากแยกแล้วเนาะ
ลาไปสาแปะเนาะ
ล้างถ้วยล้างชาม น้องบูม นึ่งข้าว คือว่าตังมานั่งเหรอ คือว่าเอาตังมานั่ง
ยังไงนี่
บักน้อยๆอันนี้ไปทางใดก็ย่างนำ ส่งก็บ่ใส่ ส่งบ่ใส่ สุดแล้วบ่ถ่ายนะสุดแล้ว หึ สุดแล้วบ่
ขี้ไก่
หึ
ขี้ไก่
ขี่ไก่อยู่ไส นั่งลงเอา นั่งลง นั่งลงถ่าย นี่ล่ะก็ล้างธงขนมซอยปลาย
ต้องขนม มายิบนะ
อืม ดอกไม้กำลังงาม เอามาปลูกสองต้นตายต้นหนึ่งปลูกได้หาหกปีแล้วต้นนี้นะ ตั้งแต่แม่ใหญ่ไปทันเสีย มีหลายแบบพี่น้องนี่ก็แบบหนึ่ง
ฉันมี มีแดดออก มีแดดออก มีแดดออก
ผักปังก็กำลังงามอยู่หาหัว
มีแดดออก
เออมีแดดออกชั้น ซันยังลูก
เจนนี่
ซัน ฉันนี่ ซันนี่แปลว่าหยัง
เจนนี่
มีหยัง
มีเมฆมาก
ข้าวดี
เขาดี
มีเมฆมาก
มีเมฆมาก
ซันนี่
ฉันนี่
มีหยัง
เอา อืม
เอ้ามีหยังลูก หาเด้น่ะ
แดด
เออมีแดดหยัง
ฉันนี่
มีแดดออก
มีแดดออก
อืม
เอา
โอ้
น้ำไหล
อู้ผักกะ กินบ่กินบ่กะลวกแจ่วกินบ่ โอ้งามได้ ไว้ลอย
น้ำ
เจ้าหนึ่งเขาสู้กับล่างอันถวยแล้วซาหัวให้แม่เนี่ยได้อลูก ขั้นแห้งเลย ผู้ ผู้มาคุงเคยถามว่ากำลังงามผู้ป้อ กินกะลายเติบแล้วเด้อนะ ดกเติบพอ สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี